ขอต้อนรับเพื่อนๆชาวช่องเข้าสู่ Tocktum Pansit Talk ที่จะพาคุณไปเจาะเกาะอกกับเรื่องกีฬามากมายและหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็ก ใหญ่ inside offside หรือ ringside เพราะทุกเรื่องมีมุมคิดทุกชีวิตมีเรื่องเล่า เรามาเปิดหูและดูด้วยใจไปพร้อมกันนะครับ คุณอยู่กับผมครับ Tocktum Pansit วิชยาคุปต์ผู้บรรยายกีฬาที่คุณคุ้นเคย podcaster ที่คุณคุ้นหู ดูแลคุณเองครับ
มาเจอกันต่ออีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากว่าในเมื่อวานนี้เนี่ยเราคุยกันนะครับถึง Play in Tournament ที่ว่ากันถึงสายตะวันตกนะครับแน่นอนนะช่วงนี้ว่างนะครับงานไม่ค่อยเยอะ ดังนั้นเราไปต่อกันนะฮะกับสายตะวันออกครับวันแน่นอนคุณอยู่กับผมนะครับพันศิษย์วิชยาคุปนะครับกับดรพันศิษย์ทอครับสายตะวันออกนี่นะครับก็มี เป็นสายที่ปีนี้ถือว่าสนุกนะครับไม่ว่าอาจจะไม่ถึงกับโดดเด่นในเรื่องของตัวเลขมากนัก แต่ก็มีหลายทีมฟื้นขึ้นมานะครับแล้วก็มีหลายต่อหลายทีมที่ไม่น่าเชื่อว่าต้องมาเล่น play in กันโดยแชมป์ของสายปีนี้เป็นทางด้านของบอสตันเซลติกนะครับชนะ หกสิบสี่ แพ้ สิบแปด เป็นทีมที่มีผลงานดีที่สุดใน regular season ของฤดูกาลนี้ด้วย คุณคือทีมที่สุดยอดครับ ขณะที่อันดับ สอง เป็นของ นิวยอร์กนิกส์นะครับมาเป็นทีมที่ผมชอบมาก ๆ เลยนะครับ ในปีนี้โดยเฉพาะทางด้านของเจเลนบรันสันตามมาด้วยทางด้านของมิลวอกกี้บัคส์นะครับ เป๋ไปเป๋มาขนาดต่อให้ทีมอื่นด้วยการใช้ดอริเวอร์สก็ยังจบอันดับที่ สาม ได้ ขณะที่ สี่ เป็นคลีฟแลนด์ ห้า ออร์แลนโด หก อินเดียนาเพเซอร์นั่นคือทีมที่เข้าสู่รอบเพลย์ออฟได้เลยนะครับ ขณะที่ Play-in Tournament นะครับ เจ็ด เจอ แปด ชนะเข้าสู่รอบต่อไปไปเจออันดับที่ สอง เลยนะครับ นั่นก็คือทางด้านของฟิลาเดลเฟีย เซเว่นตี้ซิกเซอร์กับ miami heat นะครับ ส่วน เก้า เจอ สิบ แพ้ตกรอบไปเลยนะครับ ทีมไหนชนะจะไปเจอผู้แพ้ของเกมคู่แรกระหว่าง Sixer กับ Heat ซึ่งคู่นี้เนี่ยจะเป็นทางด้าน chicago bulls กับทางฝั่งของ atlanta hawks นะครับ ว่าแล้วเกริ่นกันมา หนึ่ง นาที ดังนั้นเราไปเข้าช่วง preview กันเลยนะครับ ช่วง preview นะครับว่ากันตามเวลาเลยครับ เริ่มต้นถ้าเกิดเมื่อวานนี้นะครับ คุณรู้สึกว่ามันเช้าแล้ว วันนี้โคตรเช้าเลยครับ เริ่มต้นกันที่ หกโมงเช้าเลยนะครับ เราไปกันในเกมการแข่งขันระหว่างทีมอันดับที่ เจ็ด นะครับ ฟิลาเดลเฟีย เซเว่นตี้ซิกเซอร์ ครับ เปิดบ้านพบกับ miami heat นะครับคู่นี้จริงๆแล้วเนี่ยเรื่องของผลการแข่งขันออกมาเท่ากันไหมก็ใกล้เคียงกันมากๆนะครับ แต่ว่า Sixer ดีกว่าครับ สี่สิบเจ็ด สามสิบห้า นะครับ ขณะที่ Heat เนี่ย สี่สิบหก สามสิบหก ครับ เล่นในบ้านของ Sixer เนี่ยนะครับชนะ ยี่สิบห้า แพ้ไป สิบหก นะครับ ส่วนนอกบ้านของ Heat เฮ้ยตัวเลขดีครับ ชนะ ยี่สิบสี่ แพ้ไป สิบเจ็ด นะครับ ก็ถือว่าเป็น สอง ทีมที่ โดยส่วนตัวผมว่าเป็นทีมเลือดเย็นเป็นทีมที่เก๋าเป็นทีมที่ดูแล้วมีระบบการเล่นที่ดีด้วยนะครับโค้ชก็ดีด้วยกันทั้งคู่เลยทั้งอเล็กซ์ สปอสตาและเนสนะครับดูแล้วผลงานดีมากๆเลยนะครับสำหรับทางด้านของฟินลี่ด้วยเนี่ยดังนั้นไปไหนก่อนไปฟินลี่ก่อนแล้วกันนะครับฟินลี่เนี่ยช่วง สิบ เกมหลังถือว่าโคตรดีเลยครับชนะรวดปิดฤดูกาลแปด เกมเลยนะครับทำให้ สิบ เกมหลังสุดก่อนปิดฤดูกาลเนี่ยก็ชนะ แปด แพ้ สอง นะครับแม้ว่า สอง เกมสุดท้ายเนี่ย joel embiid จะเล่นแบบไม่ค่อยเต็มท่วงทีเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามีพักๆเอาไปบ้างโดยเฉพาะเกมสุดท้ายไม่เล่นเลยนะฮะโดย สิบ เกมหลังสุดเนี่ยเฉลี่ยแล้ว หนึ่งร้อยสิบเจ็ดจุดห้า แต้มเลยนะครับ สี่สิบห้า rebound shoot เนี่ยค่อนข้างแม่นนะครับ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สำหรับส่วนตัวแล้วผมว่าถ้าเกิดระดับเกิน สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถือว่าน่ากลัวแล้วนะครับและที่สำคัญคือเกมรับดีมากๆครับกดคู่แข่งเอาไว้ได้ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดจุดแปด แต้มต่อเกมเลยครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเรื่องของตัวบาดเจ็บยังคงเป็นปัญหาอยู่พอสมควรทีเดียวนะครับโรเบิร์ตคอนวินตันนะครับ joel embiid เจ็บเข่าอยู่นะครับเจ็บเข่าแต่ยังไงเข็นลงแน่ๆล่ะเพราะว่ามันเป็นเกมนัดเดียวนะครับรีบชนะไปซะก่อนแล้วก็รีบพักนะครับถ้าเกิดทำได้จะได้ไม่ต้องไปเหนื่อยลุ้นในเกมที่สองนะครับนอกจากนี้มี เค เจ มาตินแล้วก็เดนโทนี่เมลตันก็เป็นพวกสำรองที่ใช้งานได้ดีนะครับดังนั้นตัวหลักๆเป็นใครกันเล่าของทางฝั่งของฟิลาเดลเฟีย เซเว่นซิกเซอร์ส ไทลิสแม็กซี่ครับถือว่าเป็นผลงานที่ดีมาก ยี่สิบห้าจุดเก้า แต้มต่อเกมเลยนะครับ หกจุดสอง แอสซิสต์นอกจากนี้ก็จะมีทางด้านของเคลลี่อูเบจูเนียที่อยู่ๆจากตัวเล่นเกม defense เป็นหลักกลับกลายมาทำแต้มได้ดีนะครับ สิบเจ็ด แต้มต่อเกมทีเดียวในช่วง สิบ เกมหลัง ตัวเก่าๆอย่างโทเบียสแฮร์ริสก็ยังอยู่แต่ที่สำคัญเนี่ยอยากจะลุ้นเหลือเกินครับว่าสภาพของ joel embiid ที่พักมาเนี่ยจะเป็นอย่างไรไม่ว่าใครจะมองว่าเขาเจ็บเขาสภาพไม่ดีอย่างไรนะครับแต่ว่าปีนี้เนี่ยเกมลงสนามอาจจะไม่เยอะครับ สามสิบ กว่าเกมแต่ก็เฉลี่ยแล้วก็ทะลุ สามสิบ แต้มเหมือนกันนะครับดังนั้น เป็นตัวแปรสำคัญมากๆครับสภาพร่างกายของทางฝั่ง joel embiid นะครับถ้าเกิดว่าหยุดได้เนี่ยมันก็ไม่ต่างจากนิโคลาโยกิชของสายตะวันตก เหมือนกัน Unstoppable เหมือนกันครับขณะที่ Miami Heat เนี่ยนะครับแน่นอนครับเอเอสเปสตาเนี่ยเริ่มได้ตัวผู้เล่นกลับมาค่อนข้างจะครบแล้วนะครับตอนนี้ที่ดูเป็น day by day ซึ่งน่าจะเล่นได้กันหมดนะครับก็มีอันโทนี่โรเซียก็น่าจะเล่นได้ดันแคนโรบินสันก็น่าจะเล่นได้นะครับส่วนที่เล่นไม่ได้แน่ๆคือโจริชาสันนอกนั้นก็กลับมาหมดครับ bam adebayo นะครับมีตัวเจ๋งๆอย่างใครอีกล่ะ jimmy butler พวกนี้เนี่ยถือว่าเป็นตัวที่ฝากความหวังเอาไว้ได้อยู่แล้วนะครับโดยเฉพาะแบมเนี่ย สิบเก้าจุดสาม แต้มนะครับ สิบจุดสี่ rebound ถือว่าเป็นตัว double double โดยธรรมชาตินะครับเทอร์รี่โรเซียถ้าเกิดกลับมาก็จะ สิบแปดจุดแปด แต้มนะครับเป็นผลงานที่ฝากเอาไว้ในระยะหลังนะครับโดยฮีทเนี่ยช่วงหลังๆเนี่ยก็แน่นอนครับเป็นทีมเล่นเกมรับเก่งด้วยกันทั้งคู่นะครับเพราะว่า หนึ่งร้อยเจ็ด ของทางฝั่งฟิลลี่ดีแล้วนะครับแต่ไปเจอทางฝั่งของฮีทเนี่ยเสีย สิบ เกมหลังสุด หนึ่งร้อยสี่ เท่านั้นเองนะครับ ดังนั้นเกมนี้จะเป็นเกมที่ค่อนข้างจะเบียดหน่อยครับ เป็นเกมที่ตื้อ เป็นเกมที่ตันหน่อยนะครับ อาจจะเล่นวงในกันซะเยอะ fast break อาจจะไม่มากนะครับ ด้วยสไตล์การเล่นของทั้งคู่แล้วมีตัววงในที่ดี ตรงนี้แหละน่าสนใจมากๆ ทางด้านของ Sixer มีจุดเก่งที่เป็นจุดตายของ Heat ด้วย นั่นก็คือเรื่องของตัวผู้เล่นวงในนะครับ อย่าง joel embiid เก่งมาก ซึ่ง Heat เองอาจจะหาตัวมาช่วยได้ค่อนข้างยากนะครับ ดังนั้นก็ต้องไปรอดูว่าจะทำได้มากน้อยขนาดไหนนะครับสำหรับทางฝั่งของ Miami Heat จะหยุด Embiid ได้ไหม แต่ยังเชื่อในเรื่องระบบ แต่ยังเชื่อในเรื่องความหนัก ยังเชื่อในเรื่องความเก๋า ผมแอบเชื่อว่า Miami Heat น่าจะเป็นทีมที่ ชนะไปได้ฮะ ขัดใจคนทั้งเมือง <laughs> ไปคู่ที่ สอง เล่นต่อกันเลยนะครับ เวลา แปดนาฬิกาสามสิบ นาทีโดยประมาณนะครับ ก็จะเป็นเกมของ Chicago Bulls นะครับ ทีมที่จบในอันดับที่ เก้า นะครับ ก็เกมสุดท้ายเนี่ยผมบรรยายอยู่เป็นเกมที่พวกเขาซัดกับนิกส์ก็ถือว่าเล่นได้สนุกเลยนะครับ พบกับ Atlanta Hawks นะครับ เป็นทีมที่ดูแล้วก็เหนื่อยๆหน่อยนะครับ แต่ว่าคู่นี้เนี่ยเราผู้ชำนาญการของ เอส พี เอ็น มองว่าแทบจะ ห้าสิบ ห้าสิบ เลยนะครับ เสมอไหนเสมอกันสำหรับเกมคู่นี้ โดยสถิติที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับ ก็ถือว่าคู่นี้สนุกนะครับ เจอกันมาในฤดูกาลเนี่ยสามเกมนะครับ ชิคาโกเนี่ยก็เก็บซีซั่นไปได้นะครับ สองต่อหนึ่ง นะครับ ก็ก็จริงๆแล้วเนี่ยเคยไป ตอนที่ชนะเนี่ยนะครับทางด้านของ Hawks เนี่ยก็มาชนะที่นี่นะที่บ้านของ Bulls นะครับดังนั้นก็ถือว่าอะไรๆก็เกิดขึ้นได้ค่อนข้างสูสีเลยทีเดียวนะครับดังนั้นขอเริ่มจาก Bulls ก่อนครับ Bulls เนี่ยสถิติชนะ สามสิบเก้า แพ้ สี่สิบสาม นะครับชนะในบ้านเนี่ยยี่สิบ เกมแพ้ ยี่สิบเอ็ด แพ้มากกว่านะครับเออแปลกดีเหมือนกันนะฮะโดยตัวผู้เล่นนะปัจจุบันนี้เนี่ย Bulls มีใครกันบ้างที่ยังเจ็บอยู่ที่ยังต้องลุ้นเนี่ยนะครับก็คือทางด้านของอาโยดอนซูมูนะฮะพวกนี้เนี่ยก็ต้องลุ้นกันต่อไปอันเดรดัมมอนถ้าลงมาก็ดีถ้าไม่ลงก็คงไม่เป็นไรนะครับเพราะตัวอื่นๆก็ลงตัวอยู่ทีเดียวนะครับโคบี้ไวท์โอ้โหเด็กหัวฟูที่ยกระดับการเล่นขึ้นมาได้เยอะเลยนะครับสำหรับโคบี้ไวท์ในช่วง ปลายฤดูกาลที่ผ่านมา demar derozan ก็เป็นตัวที่ทำแต้มได้อย่างเก่งกาจมากๆนะครับอย่าให้โชกอย่าให้เกมเบียดเป็นพอถ้าเล่น หนึ่ง สอง สาม แล้วแต้มมีช่องว่างห่างเดโรแซนจะเก่งมากนะครับแต่ถ้าเกิดเบียดกันก็อาจจะเหนื่อยอยู่สักหน่อยนะครับนอกนั้นเนี่ยก็จะมีอย่างวูเซวิชที่จะช่วยเกมวงในนะครับแล้วก็มีคารูโซพวกนี้เนี่ยดูแล้วถือว่าใช้ได้ดีเลยทีเดียวนะครับฟอร์มช่วงหลังเนี่ยปิดฤดูกาลไม่ดีนะครับทำให้อันดับก็เลยไม่สามารถจะขยับได้ชนะ ห้า แพ้ ห้า ในช่วง สิบ เกมหลังสุดนะครับแต้ม หนึ่งร้อยสิบสี่ แต้มต่อเกมโดยเฉลี่ยแต่เสียมากถึง หนึ่งร้อยสิบสาม นะครับขณะที่ Atlanta Hawks กันบ้างนะครับ Hawks เนี่ยเข้ามาเป็นทีมอันดับสุดท้ายของสายนะครับชนะ สามสิบหก แพ้ สี่สิบหก นะครับ ตอนนี้เนี่ยก็ฟอร์มช่วง สิบ เกมหลังแย่มากนะครับ อาจจะมองว่าเขาอาจจะค่อนข้างลอยลำแล้ว แล้วก็เร่งเท่าไหร่ก็คงจะแซงขึ้นไปอันดับที่เหนือกว่านี้ไม่ได้ ก็ค่อนข้างปล่อยลอยตัวเก็บตัวซะมากกว่านะฮะ สิบ เกมหลังก็เลยชนะแค่ สาม นะครับ เสียแต้มเยอะมากนะครับ โดยเสียคู่แข่งเฉลี่ยแล้ว สิบ เกมหลังเนี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบ เลย เละฮะ ต่อให้ส่วน สอง ตัวผู้เล่น
In what might be a play-in preview, DeJounte Murray
ที่เป็น two top ของทีมแน่นอนนะครับ ดิจอนเต้ เมเร่ครับก็ยี่สิบสองแต้มนะครับต่อเกมนะครับ
and right now P S
ก็พวกนี้เนี่ยลุ้นได้เลยนะครับ เป็นตัวเก่งเป็นตัวที่ดี เช่นเดียวกันกับทางฝากฝั่งของเอ่อเจ้าหนู trae young นะครับ ช่วงหลังๆไม่รู้ผมไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ว่าเขามีปัญหาเรื่องพฤติกรรมหรือมีอะไรหรือเปล่านะครับ โดนจำกัดจำเขียเรื่องของเอ่อจำนวนเวลาที่เล่นอาจจะเป็นเรื่องของสภาพร่างกายนะครับ โดยที่ผ่านๆมาโค้ชเนี่ยจะให้เล่นอยู่ประมาณสักครึ่งชั่วโมงเท่านั้นเอง เลยกลายเป็นแต้มของเขาเนี่ยไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าจะไปหนักในเรื่องของแอสซิสต์ด้วย ก็เลยจะหวังกันว่ามีข่าวออกมาว่าเกมนี้แหละครับจะให้เล่นอย่างเต็มที่เลยนะครับ กับทางด้านของเดจอนเต้เมเร่จะเป็นคู่กาดกันไปนะครับ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่า นอกจากนี้ก็ไปลุ้นเอาครับ พวกตัวแม่นอย่างทางด้านของบดานบดานโนวิชนะฮะ ก็จะเป็นตัวที่ขึ้นมาเสริมกัน
Bogdan Bogdanovic catches and knocks down really there.
โดยรวมแล้ว
Beautifully done on the game.
ผมว่าเกมนี้บูสยังค่อนข้างจะดูเหนือกว่านะครับ
Atlanta up by thirteen. Atlanta
ด้วย เรื่องของ
in a good mood at the end of the
ตัวซูเปอร์สตาร์
half.
ด้วยเรื่องของระบบการเล่นของทีมที่ดู
By twelve. Your final score.
เข้าท่าเข้าทางกว่านะครับ ดังนั้นเกมนี้ไม่น่าจะยาก ผมว่าเป็นเกมที่ดูค่อนข้างจะห่างที่สุดเกมหนึ่งของ Play-in Tournament เลยนะครับ ก็น่าจะอยู่ที่ทางฝั่งบูสเก็บไปได้ไม่ยากนะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าจะจริงหรือไม่จริง เอาละครับและนี่ก็คือทั้งหมดของสายตะวันออกนะครับ ซึ่งเกมคู่นี้เนี่ยพอจบเสร็จปุ๊บก็จะพักกันก่อนนะครับ วันที่ ยี่สิบ กลับมาใหม่ ก็จะมาวัดกันชี้ชะตาต่อไปเลยนะครับ หาอีก สอง ทีมเข้ารอบให้ได้นะครับ ว่าใครจะเข้าไปเป็นอันดับที่ แปด ของทั้งสองสายนะครับในวันที่ ยี่สิบ ส่วนวันนี้ก็เดี๋ยวรอดูผลแล้วกันนะครับ แล้วก็มาคอยเช็คกันว่าที่มาฝอยๆโม้ๆเอาไว้เนี่ยนะครับกับ Play-in Tournament สอง วันแรกเนี่ยจะมีถูกสักคู่บ้างหรือไม่นะครับ และยังไงมาพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปนะครับ คราวหน้าเดี๋ยวพูดคุยเรื่องอื่นๆกันบ้างนะครับ มีหลายเกม มีหลายเรื่องที่น่าสนใจทีเดียว แต่วันนี้เวลาหมดแล้วละครับ กราบลา สวัสดีครับ
ขอบคุณอย่างยิ่งสำหรับการติดตามครับ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ สวัสดีครับ